สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่ เปิดการขายนะคะ เอ้ยไม่ใช่การขายสิ รีวิวของที่ซื้อมาจากร้านนครกิโลเซ็นเตอร์นะคะ ก็คือพวกนี้ วันนี้ก็จะมาแกะกันนะคะ นี่นะคะของที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หน้าจัง
โอเคค่ะเราก็จะมา สีนี้เราจะไปแกะตอนทำสลามเลยเนาะ แล้ววันนี้เราก็จะมาแกะกระปุกกันค่ะ ว่ากระปุกจะเป็นแบบไหน นะคะ ขอกรรไกรหน่อยค่ะ ช่างค่ะ ตากล้องหน่อยตากล้องนะคะ โอเค แกะกันเลย แกะยังไงอะ นี่แกะอย่างโหดเลย โหได้แล้วค่ะ ใช้กรรไกรที่นี้ ถ้าน้องๆเด็กๆนะคะ ยังตัวเล็กอยู่ก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแกะได้นะคะ หรือว่าไปช้อปปิ้งที่ร้านนครกิโลเซ็นเตอร์ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกระปุกกัน นี่ ค่ะกระปุกก็จะเป็นแบบนี้ กระปุกเล็กนะ ตรงนี้มันเรียบดีนะคะ อันนี้เป็นที่วางของแล้วนี่เป็นฝาปิด ปิดชึบแล้วก็อันนี้เลย มันน่าจะลงได้นะคะเนี่ย มันต้องมีที่ลงสิมันไม่มีที่ลง ถ้าเราใส่สีเขียว ทำไมนี่มันกระเด็นน่ะ เล่นใหม่เล่นใหม่ สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน มองเห็นกีเป็นอัน ตะกี้นะคะ กีเอากระปุกนี้เอาไป วางไว้หน้ากล้อง กล้องมันก็เลยออกเป็นแบบ เป็นเส้นๆอย่างนี้นะ นี่นะคะ มันเป็นกระปุก <laughs> วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยว สีผสมอาหารก็ต้อง ถ้าใครมีแล้วก็อย่าลืมบอกนะคะว่าทำแล้วมันเป็นสีสวยแค่ไหน โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ